หรือถ้าจะไปนึกถึงท่านครูบาอาจารย์อื่นๆนะคะ ที่ท่านได้เป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นที่เคารพยกย่องบูชาของลูกศิษย์ลูกหาในสมัยปัจจุบัน ไปเรียนถามท่านหรือศึกษาวิธีการใช้ชีวิตการปฏิบัติธรรม ในระยะต้นๆของท่าน ก็จะพบว่าแต่ละองค์แต่ละองค์ล้วนแล้วแต่ได้ ไปศึกษาหาความวิเวกที่ในป่ามาแล้วทั้งนั้น ประสงค์จะอยู่ด้วยองค์ท่านเอง เพื่อที่จะ คิดขุดคุยหาธรรมะ พร้อมๆกับนำมาฝึกปฏิบัติ เข้มงวดกวดขันข่มขี่บังคับใจได้อย่างสะดวก มากขึ้นมากกว่าการที่จะอยู่คลุกคลีกับหมู่พวก เมื่อนึกอย่างนี้นะคะ ว่าท่านอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยท่านล้วนแล้วแต่ไปศึกษาหาธรรม เริ่มต้นด้วยการพาชีวิตให้อยู่ในความวิเวกด้วยกันทั้งนั้น ก็จะทำให้ มีกำลังใจ ในการที่จะอ่านหนังสือเล่มไหนให้มากขึ้น แล้วก็พยายามที่จะมีธรรมชาติเป็นเพื่อนยิ่งขึ้น หรือถ้าจะดูต่อไปถึงท่านพระพุทธสาวก เชื่อว่าทุกคนก็คงจะเคยได้ยินชื่อท่านพระอัญญาโกณฑัญญะใช่ไหมคะ ที่เป็นผู้หนึ่งในปัญจวัคคีย์ ที่ได้รับฟังพระธรรมเทศนากันแรก จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากการตรัสรู้แล้ว คือ พระธรรมเทศนาที่มีชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นองค์แรกที่ได้บรรลุธรรม คือหมายความว่ามีดวงตาเห็นธรรม และนับตั้งแต่ท่านได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดแล้ว ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะมิได้เคยเข้ามาอยู่ร่วมกับพระพุทธสาวกอื่นๆในเมือง คงขอประทานพระพุทธานุญาตใช้ชีวิตอยู่ในป่ามาโดยตลอด ซึ่งเมื่อเวลาที่ ท่านจะ ดับขันธปรินิพพาน โดยมากพระพุทธสาวกเมื่อเวลาจะดับขันธปรินิพพาน ก็จะต้องเข้ามากราบทูลลาว่า ขออนุญาตที่จะปรินิพพานแล้ว ถึงเวลาที่จะนิพพานสักที ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะก็เดินทางจากป่าเข้ามาสู่เมือง เพื่อที่จะมากราบพระบาท ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า และขอทูลลาไปนิพพาน เมื่อท่านเดินทางเข้ามาในป่าเดินทางเข้ามาในเมืองนั้น พอมองเห็น รูปร่างของท่านก็จริงละท่านก็ครองผ้าในลักษณะของการเป็นพระภิกษุ แต่บรรดาพระพุทธสาวกในปัจจุบันในขณะนั้นนะคะ ต่างมองดูรู้สึกแปลก เพราะท่านมีลักษณะอาการของความเป็นผู้อยู่ป่าปรากฏชัด บรรดาพระพุทธสาวกเหล่านั้นก็ไม่รู้จักว่านั่นคือใคร องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็จึงรับสั่งกับ พระสาวกว่านี่แหละพี่คนใหญ่ของเธอ คือเป็นผู้ที่บรรลุธรรมเป็นองค์แรก แล้วก็ได้ใช้เวลาทั้งหมดนั้นอยู่ในป่าเพื่อการศึกษาควบคุมใจและการปฏิบัติธรรมทั้งๆที่บรรลุแล้วนี้ให้คงอยู่ อย่างสม่ำเสมอ เหมือนอย่างเดิมเรียกว่าถ้าจะเปรียบเหมือนกับกระจก ใจที่บรรลุธรรมแล้วเนี่ยนะคะถ้าจะเปรียบเหมือนกับกระจกที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ แต่ถ้าหากว่าปล่อยเอาไว้ก็อาจจะมี ลมพัดเอาธุลีฝุ่นละอองอะไรบ้างปะปนเข้ามาก็ต้องมีการเช็ดการถูกันอยู่บ้าง ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะหรือบรรดาพระอรหันตสาวกส่วนมากก็จะต้องมันเช็ดถูปัดกวาดเพื่อให้กระจกนั้น มีความใสมีความสะอาดหมดจดไร้ฝ้าไร้มลทินอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าท่านเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ตลอดเวลา นี่ก็เป็นกำลังใจอีกเหมือนกันนะคะว่าทั้งที่ท่านบรรลุแล้วทำไมท่านไม่นอนให้สบายนี่ท่านนึกอย่างคนโลก ท่านจะยังไปลำบากอยู่ทำไมอีกในป่า ก็เพราะท่านได้มองเห็นแล้วว่าการมีธรรมชาติเป็นเพื่อน จะสามารถรักษาความวิเวกความสงบแห่งใจไว้ได้อย่างดีที่สุดอย่างนี้เองนะคะ นอกจากนั้นถ้าจะอ่านเมื่อได้อ่านศึกษาพระไตรปิฎกก็จะเห็นว่าพระพุทธสาวกทั้งหลาย เมื่อเวลาที่ได้อยู่เฝ้าหรือว่าอยู่ล้อมรอบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในระยะหนึ่งแล้ว ก็มักจะมาทูลลา เพื่อจะออกไปแสวงหาความวิเวกในป่า โดยกราบทูลว่า จะขอประทานพระพุทธโอวาทแต่สั้นๆหรือบางทีก็ขอประทานพระพุทธโอวาท เพื่อที่จะออกไปแสวงหาธรรมไปอยู่ปฏิบัติวิเวกในป่าโดยมีจิตมุ่งพระนิพพานเป็นอารมณ์ ที่พูดอย่างนี้ก็เป็นการแสดงว่า ทุกอย่างทีเดียว ในของการปฏิบัตินั้นจะทิ้งเสียซึ่งความวิเวก ไม่ได้และความวิเวกนั้นจะบังเกิดขึ้นได้ง่าย ก็ต่อเมื่อผู้นั้นสามารถที่จะรักษาความวิเวกภายใน และความวิเวกภายในนั้น สภาวะของความเป็นเดี่ยว ที่อยู่ในป่าอันอยู่กับธรรมชาติจะส่งเสริมให้สามารถสร้างความวิเวกนี้ได้ อย่างรวดเร็วหรือว่าดีขึ้นง่ายขึ้น